แข็งมากนะ
มันอาจจะมีอะไรอยู่ข้างล่างหรือเปล่า
ว่าแล้ว อ่าเพราะว่าแล้ว
ทำไมมันดินแข็งผิดปกตินะเนี่ย
พอมันไม่รดน้ำมันก็เลยแข็งไง มันกระเด้งคืนอ่ะเสือ
ใช่ หรือว่ามันจะมีบล็อกอยู่หรือเปล่าเราเคยปูหินปู อิฐก้อนอะไรหรือเปล่าอ่ะเปลี่ยนใหม่ดีกว่า
อ่าอ่า
น่านเห็นไหมแสดงข้างล่างนี่มีอะไรอยู่
อ่า เออ ไปโดนมืออีกอ่ะ เมื่อเช้าได้เลือดวันนี้จะได้มีโป้งใหม่นะ
อ้าว เหมือนกันเลย นะมันแข็งโป๊กเลยนะ
อ่ะ เดี๋ยวนะต๊อกต๊อก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านช่อง
มันมีอะไรตรงนี้เนี่ย อ่ะคร่าวๆได้ป่ะขยับไปอีก
ไม่ได้ไม่ได้เลยมันไม่ลงเลย
ขยับขึ้นมาอีกไหมนั่นน่ะ
ไม่เอาเอาข้างล่างสวยกว่า
อ่าเพราะมันต้องลากยางเหมือนผ้าแบบสไลด์โค้งไง
อืม
เป็นความอ่อนช้อย อย่าบอกนะว่าวันนี้ไม่ได้เสียงอีกอ่ะ
ได้อยู่
ปฏิบัติดูหน่อยสิคลื่นเขามีไหมคลื่นเขียวๆวิ่งขึ้นวิ่งลงไหมโอเค เมื่อกี้เราไปพูดใหม่
แต่แต่มันจะหมดแล้วนะแบตมันสีแดงแล้ว
โอเคไม่เป็นไรแป๊บเดียว พอแล้วพอแล้วแน่นหรือยัง
แน่นๆอีก
โอเค เอาเอาเอาสายฟัง สายฟังพันไว้ พัน เอา พันไง ให้เป็นก่อนพันก่อน อันนี้ไม่มีแตนใช่ไหม
แต่มันไปแล้วมันไปกับ
ไม่มี
แตนไปแล้ว
ฝน
เออทำแบบนี้ เอาอะไรมาตัดให้ค่อยหน่อยไหม
ตัดไหม
ไม่ตัดให้อะ นี่คือคร่าวๆแล้วเราก็จะตอกอีกเยอะ คือในทรงนี้เราจะตอกหมด คือมันจะมีหลายชั้นนะ
อืม
มันจะมีอีกชั้นหนึ่งอยู่ แต่นี่คือให้รู้ว่า คร่าวๆว่าทำสามเหลี่ยมแบบนี้
อืม
ด้านหน้า แล้วก็ด้านข้างก็ อาจจะเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้ แต่ข้างหน้าคือสามเหลี่ยม แล้วก็จะตอกหลัก แล้วก็ท่อมาวางวาง แต่ว่ามันก็จะเรียงสูงลงมาต่ำ
อืม
เราต้องตัดท่อให้มัน ได้ระดับกัน ก็จะเอาอันยาวเล็กๆมาตัด จะได้ใช้ไม้เล็กๆหน่อย ตรงนี้จะเป็น แต่ตรงนี้จะมีช่วงที่มันใหญ่กว่าเพื่อนอยู่สีขาว ตรงเนี้ย เดี๋ยวเราเข้ามาวัดมันจะเป็นชั้น หรือจะ ไม้มีแค่นี้ใช่ไหม แต่มันต้องใช้ไม้ตอกเยอะ เดี๋ยววันเสาร์ค่อยมาทำ แต่อันนี้คือคร่าวๆคือภาพใหญ่มันก็คือจะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ แล้วขึ้นมาแบบนี้ จะวางด้วยลูกปิงปอง คร่าวๆก็จะมีตรงนี้แล้วข้างบนก็เดี๋ยวต่อข้างบน
ป้าเวทีเขาไม่บังเหรอ
ฮะ ปีที่แล้วบังวะล่ะไม่บัง เขาก็เข้ามาถ่ายรูปข้างหน้าเวทีอยู่ตรงเนี้ย
อืม
คือตรงเนี้ยมันมันถ้าเราปล่อยสนามหญ้าโล่งๆมันก็จะไม่สวย
อืม
ก็ปีที่แล้วยังตั้งดาวเรือง
ดาวเรือง
ไม่ได้ถ่ายรูปอ่ะ
ปีที่เราตั้งดาวเรือง ไอไอความสูงของเวทีจะเท่าเดิมไหมล่ะ
อืมก็ต้องดูของเขาแหละแต่ว่า ข้างหน้าน่ะมันบังอยู่แล้วโต๊ะบายสีน่ะ
อืม
แต่ว่าที่เราถ้าเรามาเดินตรงนี้ปั๊บเนี่ยเรามานั่งถ่ายรูปอ่ะมันไม่บัง
ช่วงช่วงที่เราเดินถ่ายอยู่ข้างบน
ใช่มันไม่บัง
ช่วงที่เราเซลฟี่
แล้วเราก็มาตรงนี้ ตรงนี้จะโยงฝั่งนี้มา ไกลไปหรือเปล่า แล้วก็ตอกหลักยาวป่ะ
อันนี้จาก จากนู้นมาต้นนี้
แต่ตรงมุมเนี้ย ก็สูงหน่อย อ่า มันจะแบบสโลปไปอย่างนี้ ก็จะตัดตัดท่อเนี่ยแบบยาวแล้วก็ตะลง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 
เอาความสูงระดับป้านะ
ถึงเนี่ยริมไม้นี่แหละ มันจะสโลปมาอย่างนี้
ณต้นฝั่งโน้นนะฝั่งโน้นสูงจากประมาณไหนความสูง
นะ ความสูงก็เอาหนึ่งเมตรดีไหม
หนึ่งเมตร
อ่าหนึ่งเมตร แล้วก็ต่ำสุดคือเท่าหัวเข่า ตรงนี้ด้านหน้า
หนึ่งเมตรถึงหนึ่งฟุต
แล้วตรงนี้จะอยู่ประมาณนี้
สี่สิบ
จะทำเป็นหน้าม้า ความสูงคือตรงนี้ข้างนอก
สี่สิบ
ก็ตอกรอบเหมือนกันก็ตอกหมุดเหมือนกัน ตอกหมุดแล้วก็ความสูงอยู่ประมาณนี้ประมาณหัวเข่า
สี่สิบเซน
ด้านหน้าคือจะปล่อยแบบนี้นะไปเมื่อตัดผมหน้าม้าแหละ จะได้เห็นข้างหน้าของปู่ไง แต่ด้านหางคือเต็มที่เราก็ตามความยาวของเราเลย
แล้วก็ก็ไอตัวตัวแคนนั้นก็ไม่ได้อยู่ข้างหน้า
ไม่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 อยู่ข้างๆอยู่ด้านข้าง
อยู่ด้านข้างไปด้านหลัง
ข้างกับหางอ่าข้างหน้าจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืมอืม
แต่จริงก็อยากจะทำอะไรที่มันแบบเป็นตูมๆอ่ะเป็นแบบดอกตูมๆมามาปิดแต่ทีเนี้ย มันจะเอาอะไรคิดอะไรไม่ออกตอนนี้ก็เลยคิดปิงปองไว้ก่อน ได้อยู่นะได้ตรงกลางอยู่พอดีอยู่
อืม
อยากได้ทำเป็นเหมือนลายผ้าแหละมันจะมีหลายชั้นอยู่เราจะทำยังไงให้เป็นลายผ้า หรือลายที่มันสวยๆก็จะสลับสีขาวสีเหลือง น่าจะขาวเหลืองน่ะน่าจะสองสีนี่แหละ ด้านข้างจะทำเป็นสี่เหลี่ยมไปเลยก็ได้เป็นผ้าแบบมันมันปิดใบหัวเนาะมันปิดอันนั้นอ่ะจะเป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมไว้ข้างหน้า ตกแต่งนี่จะใช้ฟิวเจอร์บอร์ด
อืม
กระดาษฟิวเจอร์ แล้วก็ตัดเป็นรูป วงกลมซ้อนกันสักสองสามเรื่องเนี่ย เออดูไปทำทำทีละอันไป
หรือยังมากดเลยนี่ พับผ้าแล้ว หลังจากที่เรา ไป ต่อท่อเสร็จนะคะเราก็มาที่ พับผ้าต่อนะคะ เอฟ ซี มา พับผ้าที่เราไปตาก ไปซักนะคะที่เอามาตากตากแห้งตากให้มันแห้งแล้วก็มาพับไว้ อันนี้เป็นคือต้นฉัตร ฉัตรเงินนะคะ
ใส่กล่องเดียวกันเลยเหรอ
กล่องเดียวกัน
ไม่ได้เก็บง่ายๆนะเนี่ยยะมันติดที่สัตว์
นะ
ก็
บางอันมันก็ขาดก็ได้แล้วนะ บางอันก็ขาด ตัดเล็ก อ้าว ใครโทรมา รับโทรศัพท์โอ้ย ใครโทรมานะ
ย่ามันยังไม่แห้งเลยย่า
มันไม่แห้งบ่ อืม
ย่าตากแบบว่าย่าให้แบบขี้อะ
โอ้มันแดดมันแดดแล้วพอก็คือว่ามันละอันนั้น
พาดพาด
แอนโทรมาให้เพิ่น
นี่เหรอ
เออ นี่
เราผ่านนิตยาเหรอ
เออ แม่สะค้อนนะ เขาไปซื้อมาให้
เวลาเวลาจะเย็บอะเราจะรู้ได้ไงว่าเบอร์อะไรเบอร์ไหน
ดื้อคือเก่า
ไม่ปีที่แล้วก็ยังว่าเป็นเบอร์เลย
เออแต่ว่าอันนี้มันไม่ได้เบิกอะเอาคือเก่านะนี่ไปคือเก่านะ พับไว้แล้วก็ไปแล้วก็นะเบิกคือเก่านะ
ขวางทาง สวัสดีค่ะ
จ้า ป้าเอามา พับผ้า
ผ้ากันได้ปะเหรอ
พับผ้า
ไม่ต้องเอาพี่มะนาวแถมมาด้วย อ้าวมะนาวเองเก็บมา อันนี้ด้วยทั้งหมดเลย อ๋อ
เออเยอะขนาดนั้นเลยบ่เนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
โอ้
มาแล้วท่านผู้ชม
เดี๋ยวนะเป็นทางการก่อน
ไปไปมอบเป็นทางการป้าไหมป้าอยู่ป่ะ
ป้าอยู่ในเฮือนนะป้า
ป้าแตน เอามามอบปลาเผาจ้ะ
ถ่ายรูป เอามาเอามา มา อืมมาทำคลิปนะ
เอาเอ็นนะ
ภาพผ้า
อืม
โอ้
ขาย
อืม
เอามา
อ่ะป้าแตนมาแล้วนี่ป้าแตนมาแล้วนี่
มาแม่จากคุณแม่สาครแถมมะนาวมาด้วย
เออ เอา
มาดามนี่
เอามอบอะไรก่อนอันนี้หนักนะมอบของหนักก่อนไหม
อย่า
อ่ะ
เออเอาป้าแตนมอบของหนักก่อนให้กินทุกคน
มาถ่ายถ่ายถ่าย
ฝาก
ฮะ
ถ่ายให้หน่อย
ฝากท้าย
ถ่ายถ่าย
อ่ายังไงยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วิดีโอจะได้ทำละ
ภาพสวยๆจะลงเฟซให้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จ้า
อันนี้เหนื่อยมากเลย
ป้าป้าทบ้านถ่ายคลิปไอ้ถ่ายรูปป้าแตน
เออเอา เอา
อ่า
ก็เปิดถ่ายเพื่อนยังละงามป้าไทยบ้านถ่าย
ไม่ได้บ้านถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูป มายืนขึ้นมายืนขึ้นมา ถ่ายไปเลย
เอา
ถ่ายแนวตั้งหรือเปล่า
อ่ะแน่นอนก็ได้
นี่ต้องยืนไปทาง
แน่นอน
นั้นนะเออนั่นแหละจะได้เห็นโอเค
นี่นะ อ่ะมาย่าที่ยืนมาอ้าวเอ้ยมันไม่ยืนมันไกลนะไม่ใช่เลย
อืม
เอ้ย
ค่ะ มอบมาแล้วนะคะคุณแม่ค่ะ ปลาเผาแล้วก็เครื่องดื่ม เอ็มวิดีโอใช่ไหม
ขอบคุณคุณแม่สาครนะค
อืม
ผมไม่สาครนะคะสำหรับปลาเผานี้
ะ
มื้อเย็นของเรา ขอบคุณมากค่ะ
ของชอบย่า
เออมีคนยิ้มแฉ่งเลย
อันนี้มีคนยิ้มแฉ่งแล้ว
เอาแต่หัวเจ้า
สามหัวก็อิ่มแล้ว
แล้วแถมมะนาวให้ด้วยบอก
อืม
ใช่ว่าน้ำเยอะ
อ่ะ
นี่กยา
ค่ะ
อืม
ใส่คลิปอยู่สปอนเซอร์จะขวดนี่
มากินกับอยากกินอยู่สปอนเซอร์ต้องสั่ง
เออเอา
หัวสั่นๆ
ค่อยค่อยอยากเอาอย่างละขวดเลยไหม
ขอบคุณมาก
เอามาเลยเออมันจะได้สั่งกินเลย
มันจะได้สั่ง
เอาให้กินอย่างละขวดนั่นแหละ
เราเสียเหงื่อเหงื่อไปค่ำแล้ว
เอ้ย
อืมมา อ่ะ
เอ๊ะได้ไหนคะ
ครับ มันเปะเอาว่าตารางมันเปะตรงนั้นโอ้ย
แล้วยาหยิบมา
มา
อย่างละขวด
อ่ะ อยากละขวดบอก
เออ
เออ
กินแทนข้าวไปเลย
อ่ะ
กินโซนโอ้ทำไง
อ่าสวพับผ้านะ เอฟซี
เอานมก่อนดิ
กินนม
ส
อืม
ก่อนเลย
ปอนเซอร์ทีหลัง
เอาไหมเสือ มาเอาเด้อนี่
อืม นี่ฮะ
กินให้มันดีนี่ให้มันดีเมากาวนี่
เติมพลังกันแล้ว มีแรงเลย มีแรงมีแรง อ่ะเติมพลังแล้วนะนี่
ทำอะไรกันบ้างเหรอมีแอนตรงนี้เหรอ
นะฮะ
ทำอะไร
ก็ต่อท่อแล้วก็ย่าก็จะมาพับผ้า
เหรอ
พับไอ้ที่เขาเรียกผ้าอะไรย่า
ชั้นเก้าสิบหก
สัตว์ สัตว์
อืม
ชั้นชั้นชั้นเก้าชั้น
สัตว์เงินสัตว์
พับเอาหรือว่าพับบ่เอา
ดินชั้นฟ้า
ภาพไหนเราเอาเสื้อล่างหัน
จะไปทราบเหรอ
มันเปะ จักอย่างว่าเบิ่งมันเป็นจะ ไปซักก็ไปซักซักออกอยู่อันนี้
อืม
ชื่นใจหายมัวแล้ว
อืม น้ำยาซักผ้าอันขาวมันคิดไม่ทัน
มา
จะเอาอยู่ สวย
ตอนเย็บนะเห็นมันหาแล้วว่าเราซื้อผ้ามาเปลี่ยน อืมมาเปลี่ยนเอ็ดไม้ตัวเลยมันหาตัวเลยมันงาม
ทำไมพี่แอนยังอยู่นู่นทำไมไปอยู่นู่นไวจังเมื่อกี้เนี่ย
เพราะว่าแบตมันเมิดเครื่องนี้
เออค่อย
ต้องไปชาร์จพอดีนิดมาก็รีบถอดมาแล้วก็
บ้านนี้ไฟดับตั้งแต่เก้าโมง
ต้องเอาไปชาร์จใหม่แล้วมันเมิด
ค่อยเห็น
บ่
บริษัทแบตไว้ก็เลย
นั่งอยู่กับเสือ
ทำไมไฟดับบ่อยจัง
บ่มีคลิป เอาเขา
อืม
ช่วงนี้เขาจะดับสี่ห้าครั้งเขาแจ้งมาแล้วก็ลืม
เหรอ
อ๋อ
อ๋อ
ลืมทั้งวันเลย
อันนี้เขาแจ้งมาแล้วนะพายุนะ
ข้าวเต็มห้องสีนะ
นี่ก็เลยไม่ได้มีคลิปเลยเพราะว่าไม่มี
พายุเข้าสามวันนะนิดนะ
นะ
พายุเข้าสามวันนะ
เหรอ
อันนี้ก็กินเลยนะ
ย้ายภาพเอาแบบไหนเอาสวยๆหรือเอาเป็นระเบียบ
เด้ เอาเป็นระเบียบแล้วพ่อ
อืม
ได้ เป็นระเบียบ
ครับช่วย
อาเมียเพิ่นให้นิดมาเอาอันนั้นเดี๋ยวเพิ่นจะมา ไม่ได้เพราะว่าไฟดับ มาเอา ที่แย่เย็นนกเลย
โอ้อันนั้น
ที่กระเป๋า
น้ำพริก น้ำพริกยี่ห้อที่แต่โคกยี่โคกนะ
อ๋อปลาร้ามีอยู่ตัว
เออได้แต่ฝากอันนี้นะฝาส้ม ฝาส้มฝาแดงมันเบิด
ยันมองเห็นอยู่ในกล้องเลยดูให้หน่อยดิคนพี่คนสวย
โอ้ย กล้องขนาดนี้ถ้าไม่เห็นก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
โอ้กินนมเปรี้ยวแล้วได้แหงงาม
อื
เห็นอยู่แต่มันตรงเปล่า
ม
เอ้ย <laughs> ขอบคุณค่ะ
อ๋อ ถ้าอยากตรงก็ไปตรงนี้ อ้าว
กำลัง
อืม เอ๊ะปกตินี่จะมีเครื่องใหญ่ตัวหนึ่งนะ
หืม
เครื่องใหญ่ไปไหนตัวหนึ่ง
เครื่องใหญ่อะไร
อืมที่ภาพมันตัวใหญ่ๆตัวนี้เหรอ
อันนี้อันใหม่
เหรอ
ใช่
อันนี้ก็หาย
อันเก่ามันหายอันนี้มันสวยๆอ่ะ
เอ้าอ๋อเหรอ
หาย
หายตอนวันกฐินไงแม่
โทรศัพท์นิดหาย
หืม
ไม่หายเมื่อ
บุญอะไรวันนั้นน่ะ
บุญปู่
หายเหรอ
ในงาน
นั่นแหละ
<laughs> งานปู่เสียไง
นิดหาไม่เจอใช่ไหม
เอานี่หนูก็วาง
โอ้ย
ราคาเท่าไหร่นั่นน่ะ
ไว้ไง
เขาลวงเอาไปเนาะ
นิด
หืม โอ้แพงอยู่
ใช่ไหม
อืม
เครื่องนั้นเราเหรอหมื่นสี่
เออ
หมื่นสี่
อะไร
ตัวอะไรโอ้ไม่ใช่เสียงอะไรมา
เอาเอาแม่หนูไปไหนละ
ฮะ
แม่หนูไปไหน
แม่หนูไปพังโคน ไปส่งนะ แล้วก็แล้วก็เอารถกลับมาเขาเอารถมาส่ง
อืม
อ่ะพี่แอน
หนูไปถึงไหนมา
ป้าป้าไม่อยู่เหรอ
ตากล้องพี่แอน
อยู่ใน
อยู่ออฟฟิศ
บอกว่าพี่
อยู่ใน
เอาเลยเห็นบอกแม่หนูไปพังโคน
แบตพี่จะหมด
อาแม่เพื่อนไปพังโคนแม่เพื่อนนะ
แบตพี่จะหมดพี่รอให้ถึงแล้วพี่จะไป
ไปทำอะไร
ไปส่งที่
ชาร์จ
ไปส่งคนที่ยืมรถน่ะ
ญาติเขา
ไปส่งเขาขึ้นรถทัวร์กลับ
โอ้โห อ้าวไปส่งพังโคนเลยเหรอ
อืมมันไม่มีรถแล้ว
มันไม่มีแล้ว
นี่ไง วานอนนี่ไง
ไม่มีแล้ว
ได้เหรอ
อืม
ตอนเย็น
นี่วานอนทำไมยังไม่มีรถ
มี
อุดรรถสกลนครมีหมดแหละ
ความสิไปไซส์ทำไมวัน
ก็หมดห้าโมง อืม
งั้นขึ้นรถเชียงใหม่ก็ได้
เล่นเลยไปเชียงใหม่เลยใช่ไหม
ตอนเย็นมีบ่รถจากอันรถจากอันนี้ไปนั่นนะ ไปสกลนะ บอกมันได้อยู่บ่รถนะว่านอนไปสกลนะ
หึบ่มีบ่มีมันเบิดตั้งแต่อันมีขั้นเดียวผมต้องไปขึ้นบางโคนนี่แห่งลูกเรียนอยู่สกลโอ้
เขาบอก เช้าบ่ บ่
ไป
ลูกใครเรียนสักคน
เอ้าเรียนจนจบมาได้อยู่
ตัวนี้ ได้ไปเฮินอยู่พังโคนหรอวะ
อืมไปส่งบางโคนตลอดผ่านนี่แหละ
บ่
นี่แหละบางเจอกับโอ้
คนดูคลิปนี้ช่องมนโอมต้องขำแน่เลย
คำว่า
ค่อยบอก ลุงเอ้ยป้าจะทำอะไรเพิ่มอีกแล้วเนี่ย
อืม
ไม่มีคนห้าม
<laughs>
ไม่มีคนห้าม
เออเดี๋ยวเพิ่มเข้าไปเออโอ้สุดยอดคิดได้ไงเนี่ย
นั่นแหละ
อืม
พอคิดมานานแล้ว
อืม
ลุง
เออ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณแม่สาครนะคะ
แต่ว่าลุงไม่อยู่ไม่มีคนห้ามบอก
สวัสดีค่ะ
ลุงไม่อยู่ ไม่มีคนห้ามเลย
คิดเลยคือกันแล้วลุงบ่อยู่บ่มีคนห้ามนะ นี่ก็คิดได้เลย
อืม อืม
ครับ ปลารอวันเสาร์ใจเย็นสิไปตันไม่ไผ่เลย
ป้า
แต่ว่าอัน
จะ
ไปคุยกันว่าจะซื้อพาเราไปเอาทางไหน
ทำ
จะเอาดอนเก้ามาแล้ว
อะไรเพิ่ม
มันจะง่ายกว่า
อืมมันไง
แล้ว
เอาดอนนั้นแล้วมันจะหิมทางตัดแล้วก็เอารถรถรถ
โอ้ทางพีกับหิมทางคือกันขี่รถไปหอดจอดกึกเลยเด้
แล้ว บ่
คือทางนี้มันเข้าไปเข้าไปอันจอดกึกคือกันขี่จนหอดหอเลย
บ่
อืม แต่บ่ค่อยไปทางนี้มันเปรี้ยวนี่บ่ได้ไป แต่ว่าส่วนยางนี่ก็ไปหันได้ล่ะ
บ่ บ่
อืม
อยู่หิมทางก็ตัดเอาแล้วก็เลยอยู่หิมทางคันนี้อย่าแบะไก่ฮะ
อืม
ปังแน่คลิป มันโอมใช่ไหมป้าย่ามันไม่มีไฟหรอ
มีมันมีทางในมัน
มันสิแล้วอยู่นะ
มันมืดแล้วนะ
ก็เร็วๆช่วยกันพับสิแม่
เร็ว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 พี่เสือมามามาโอ้ตายใส่ของพี่เสือบ่แม่น
มาช่วยกันพับให้มันแล้วนะ
โอ้ยคนมาถ่ายก็ถ่ายไปลงเฉยมาช่วยพับ
เออเป็นผู้ชาย
ทำไงได้เป็นสไตล์
เอาไปก็ ดูสิเพื่อนเรา คู่หูเรานะ
กูหูใคร
คู่หูค่อยเลยเมื่อคืนนี่ไปลอยกระทงอยู่นี่
ไป
ไม่เห็นเดี๋ยวนะคนหลายนะ
โอ้ยจริงๆไปยังบ่ได้ไปบ้านม่วงนี่ไปลุ้นกระทงกันนะว่านึกว่าจะไปเสียเด้อ
โอ้ยกระทง
ไป
กระทงที่
ส่ง ส่งกระทงประกวดเมื่อคืนนี่ลุ้นจนว่าซันนี่นะ
อยู่ที่เลย
กระทงที่ก็
เอาอยู่บ่แก้วเลยได้ที่สาม
กระทงที่ก็ได้ที่หนึ่ง
บ่
ได้
เลย
ได้รางวัลไหมได้ที่สาม
สามพันนะ
สามพัน
ใช่แล้ว
ตัวที่อันนั้นละหมา
อ๋อได้ที่หนึ่งอ่ะ
ห้าพัน
ตัวอัน
โอ้
บ่บ่ตัวอันที่มันเป็นยุกกระย่องนะบ่
หู เมีย
แม่นละบ่
ก็ยองหัก ก็เลยบ่ได้
เออยุกกระย่องนะ
ก็ยองมันโยนลงไงพี่เซอร์ฟังรู้เรื่องปะ
หมอ
เอากระย่องเก้าบริกระย่องมา
กระยองคืออะไร
เอ้ยมันทื่อน้ำ
คันคันโตกเออ
รวงข้าวหักแล้วนะ
อืม
คันโตกเออ
นี่ไงผ้าข้าวหวายนี่ไงมันโดนน้ำมันก็ยุบสิมันก็เลยไม่ได้ที่เนี่ย
เออผ้าขาวหวายนั่นแหละ
อ๋อที่เราดูเมื่อคืนน่ะนะ
อืม
เออที่เราดูนั่นแหละ
อ๋อค่อยก็ว่าอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ดูไหนมันคนละบ้าน
อ้าวแต่หมู่บ้านที่เมื่อคืนก็หักเหมือนกันนะ
อ่ะโตก็ม่วงอยู่
ไม่ไม่ไม่คุณแก้ว
เก่าเหมือนกัน
บอกได้ที่สามนะ
บอกแก้วได้ที่สามเอ้าก็ยาดวงดีใจเราซ้ำนี่อ่ะฝีมือเขาซ้ำแล้วเนาะ
เออ ของเขานะที่นึงนงามเลยได้
ใช่แล้ว ของเขาเลิศมาก
เลิศแต่อำเภอเมืองนะ
โอ้ยอี
หึ
เกิบของเขา
หึ
นิดรู้ไหมให้
แบบ
หึ
ทายว่าเนี่ยใช้ปีที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยฉัตรเนี่ย
ปีปีที่สาม
ปีที่สาม
แล้วจะพูดให้ชาวโลกกูทำไม
ใช่ไหม
อืมปีที่สามค่อยว่าค่อย
ไม่ให้ให้ เอฟซีรู้ว่าเราใช้อย่าง
ค่อยได้มาเย็บปีแรก
ประหยัดแหละ
คุ้มค่า
อ่า
อ๋อคุ้มค่าเนาะ
ประหยัด
อืม
อืม
ใช้ปีแรก
ถ้ามีมีมีเงินมีจะซื้อเปลี่ยนเลย มีไม่เยอะไง
เออใครก็พูดได้แต่พี่มีเงินพี่ก็พูดได้
ยังว่าภาวนาให้ประเทศถูกรางวัลที่หนึ่ง
เฮ้ยมันนั่นไง
โอ้ย
ก่อนก่อนงานบวงสรวง
มีอยู่มันไม่เยอะไงถ้าซื้อมันมันมันไม่ครบไงมันมันไม่ได้หมด
ถ้ามีเงิน ถ้ามีเงินอ่ะจะสั่งเขาเย็บแบบผ้าดี
อันนี้ พับซ้อยแล้วแล้วก็สี
มาเลยใช่ไหม
ๆอ่าลูกตุ้มดีๆมี
ไปแล้วเด้ โอ้ได้บิดรถยังเฮียงกันนะ
ราคาแพงๆเอาแบบผืนละสองร้อยสามร้อยไปเลยถ้ามีเงิน
ไปเมื่อนี้ลุงนะวะ ไฟดับไม่ได้สีเหรอก็ไม่เป็นบัวดอก
เออไฟดับ
ใช้มาสี่ปีแล้ว
ค่อยว่า
ไม่ไฟพายาไป
นะคุณผู้ชมนะเราใช้มาสี่ปีแล้ว
ผู้
ผู้บอก เอาเมื่อคืนนี่มิพาลุ้นแต่ละวัดอยู่เนาะ
มา
ผัดไปให้พี่เซียนเนาะ
ไปน้ำข่าวไปน้ำป้าเมื่อคืนนี่นะไปพูดแล้วไปอำเภอบอก
กรรมการให้พี่พี่เซียนค่อยก็ห้อยยานก็ยานใหม่เนาะจับใหม่หรือว่าหอดบ่ลงหามองลงก็บ่ได้
อืม <laughs>
สั้นว่าเป็นโอ้
มาว่า
เป็นพรีเซนต์เหรอ
พี่เซียนกระทงโอ้ย
อืม
แพ้ย้อนนี่พี่เซียนกับบ่จักดอก
<laughs>
เอาสั้นเนาะจับใหม่นะมันสั้นเลยเนี่ย น้าบอกว่าให้ไปจับถือไม้ดูดู
เดี๋ยวจะแช่ข้าวไว้ไหมเนี่ย
ไม่ได้แช่แล้ว
ไม่กินกับอะไร
มันมีปลาแล้ว
บ้านอื่นพี่
เอาปลากินอยู่ซื่อๆไม่กินกับข้าวเหรอ
อ้าว
อ้าวมันก็มีข้าวปุ้นน่ะเด้กินกับข้าวปุ้นก็กินเมี่ยงเนาะ
ไอ้นี่เขาเรียกเมี่ยง
บ้านอื่นพี่เซียนพระเจ้าสสนายกเขาบ่ได้อยู่เนาะ
หุงข้าวอ้าว
ของนี้พระท่าฟัง
ข้าว
ตกลงเราได้
เขา
ก็ไม่ได้สีแม่
ข้าวสารใหม่แล้วยัง ข้าวสารใหม่ได้ยังเนี่ย
จะได้ไฟไฟมันดับ
ยังเขาไฟดับมันสีไม่ได้
อ๋อไฟดับ ไฟดับก็เลยไม่ได้สีข้าว
เออไม่ได้สีข้าวมันไฟดับ
เร็ว เข้ายังเข้าเจ้ากันบ่ยัง
ไอ้ไฟดับ
แม้นไฟดับ บ้านเขานี่แหละไฟดับ
ไฟดับว่าสิมาอาศัยบารมีองค์ปู่พี่ละมือนี่เหรอบ่ได้มาก็เลยไปย่างสวนยางเบิดมือจนป้ายโซ
นี่คือบ่ดับ
ทำไมดับนานจัง
ไปส่ง ไปส่งของให้เอฟซี
ไปเสียยาบ่
บ่ได้ยาไปรีอะนะ
ไปรีอันนั้นอ้อ
ไปรียอดที่มันแตกออกโอ้มันหลายเลย
อืม
อืม
ตัวตัวตัวซื้อที่เราเบอย่างตัวซื้อบ้านเลย
รีโอ้ยาง อยู่ สร้างเอาอยู่อันบึงกาฬแต่ว่าสาขาเขาอยู่สิอยู่คำตะกร้า
บ่กี่เท่าเลย
เขารับประกันห้าสิบบาท
มือกินไหมเนี่ยไอ้ยะ
ห้าสิบบาทเนาะ
ห้าสิบบาท
เนี่ย
ท่านเลยนะ
พันหกร้อยเลย
อันนี้ พี่กดหนึ่งหนึ่ง
เอาอะไรเอาทุกคนเถอะ
เหรอ
เบิดแล้วละวะ
เขาบอกว่าสปอนเซอร์น่ะมันจะไอ้นั่น
พอไปมาไปมาก็จะไปซื้อของตอนเช้า
ไม่รู้อะไร มาทากาวแล้วมันจะไม่มีไงงานสปอนเซอร์ใช่
อ่ะ
เหรอ
สวัสดีค่ะ
ฮะสวัสดีเร็วแหละ
ไว้มันตะหึงแล้วนี่ พับแล้วล่ะ เอาเอาเข้าไป พายุมามันละเปอี
เก็บที่ไหนจ๊ะ
เข้าไปนี่แหละ